เฉลยข้อสอบ PAT 2 ใน part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนพฤศจิกาปี 57 นะครับ ข้อที่ 75 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายใน part ฟิสิกส์นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าในบริเวณหนึ่งพบว่าวัดกัมมันตภาพในช่วง 15 วันได้ดังตารางนะครับ เพื่อความปลอดภัยจะต้องรอให้มีกัมมันตภาพไม่เกิน 120 เบคเกอเรลนะครับ จึงจะเข้าไปสำรวจบริเวณดังกล่าวได้ อยากทราบว่าจะต้องรอให้ผ่านไปอย่างน้อยที่สุดกี่วันนะครับ ถึงจะ มีกัมมันต โจทย์นะครับ โจทย์ก็คือว่า กัมมันตไอ ธาตุ ไอสารกัมมันตรังสีตัวหนึ่งนะครับ มันมีการสลายตัวของกัมมันตภาพนะครับ ดังตาราง ซึ่งเรามีข้อมูลเนี่ยดังตาราง แล้วข้อกำหนดก็คือว่า กัมมันตภาพที่จะถือว่าปลอดภัยเนี่ยมันต้องไม่เกิน 120 เบคเกอเรลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง รอให้เจ้า สารกัมมันตรังสีตัวเนี้ยมันสลายตัวจนมีกัมมันตภาพไม่เกิน 20 เมกะเรล 120 เมกะเรลเราถึงจะ เข้าไปสำรวจได้นะครับคำถามก็คือจะต้องรอถึงกี่วันนะครับ มันถึงจะมีการกัมมันตภาพไม่เกิน 120 เบคเกอเรล ความรู้ที่จะต้องนำมาใช้ในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ ในการแก้ปัญหาข้อนี้ก็คือ สมการ A ก็คือกัมมันตภาพ ที่ณเวลาปัจจุบันนะครับ จะเท่ากับ A0 A0 ก็คือกัมมันตภาพเริ่มต้น E นะครับ E เป็น exponential นะครับ ค่าคงที่ค่าหนึ่ง ลบ lambda t t ก็คือเวลาที่ผ่านไปนะครับ โอเค ทีนี้ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาเวลานะครับ เวลาที่กัมมันตภาพเนี่ยมันเหลือไม่เกิน 120 เบคเกอเรลนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่า กัมมันตภาพเนี่ย 120 กัมมันตภาพเริ่มต้นนะครับ กัมมันตภาพเริ่มต้นก็ดังตารางบอกมาว่าที่เวลา0นะครับกัมมันตภาพเป็น 1,000 แสดงว่าเริ่มต้นเนี่ยกัมมันตภาพเนี่ยเป็น 1,000 ถูกไหมครับ E ยกกำลัง lambda t นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาเวลานะครับ เวลาผ่านไปเท่าไหร่กัมมันตภาพถึงจะเหลือ 120 เบคเกอเรล นะครับ หาเวลาได้ยังนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ติด lambda ติดเจ้า lambda ตัวนี้ ติด lambda ยังหา t ไม่ได้เราก็จะต้อง ไปหา lambda ก่อนนะครับไปหา lambda หา lambda หาได้ไงก็อาศัยข้อมูลที่เขาให้มาไปหา lambda นะครับอาศัยข้อมูลที่เขาให้มาเขาให้ข้อมูลมาหลายตัวเราก็เลือกข้อมูลสักชุดหนึ่งที่มันเป็นตัวเลขกลมๆคิดเลขง่ายๆนะครับขอเลือกชุดนี้ละกันนะ เอาตัวเลขชุดนี้นะครับไปแทนค่าลงไปในสมการนี้นะครับ จากสมการเดิมนะครับจาก a เท่ากับ a 0 e ลบ lambda t เราก็แทนข้อมูลลงไปชุดหนึ่งนะครับ ให้ a เนี่ยมันเป็น560นะครับ ที่ a เริ่มต้นเนี่ยเป็น 1,000 e ลบ lambda เมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับเมื่อเวลาผ่านไป5วันนะครับ5วัน เมื่อเวลาผ่านไป5วันเจ้ากัมมันตภาพจากเริ่มต้นมันเป็น 1,000 จะลดลงเหลือ560เบคเกอเรล นะครับ โอเคทีนี้เราแก้สมการหา lambda ออกมานะครับแก้สมการหา lambda ออกมาก็ทำการย้ายข้าง 1,000 นี้มาหารก่อนนะครับ5 lambda คูณด้วย5ก็เป็น5 lambda นะครับ0 0ตัดสุดท้ายฝั่งนี้มันจะเหลือ 0.56 เท่ากับ e ลบ5 lambda นะครับแก้สมการนี้ต้องทำไงครับ take log ทั้งสองข้าง นะครับเอา log take เข้าไปทั้งสองข้างเป็น log 0.56 เท่ากับ log e กำลัง5 lambda ยกกำลังเจอ log นะครับย้ายมันมาไว้ข้างหน้าได้ log e นะครับ log e มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ log e ก็มีค่าเป็น1ถูกไหมครับ log e มีค่าเป็น1 1คูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น นะครับสุดท้ายเรา ก็จะได้ log 0.56 เท่ากับลบ5 lambda นะครับ1คูณกับลบ5 lambda ก็ได้ลบ5 lambda ถูกไหมครับ ก็จัดการคิดเลขออกมานะครับ ก็ทำ มันจะได้ log 0.56 เท่ากับลบ5 lambda ใช่ปะก็ย้ายลบ5 lambda เนี่ยไปหาร ก็จะได้ลบ 0.56 หารลบ5เท่ากับ lambda นะครับ เห็นไหมก็คิดเลขออกมา จัดการคิดเลขออกมานะครับตัวเลขมันก็จะอยู่ที่ lambda เท่ากับ 0.116 นะครับ 0.116 นะครับแล้วก็จากสมการนี้เราก็แทนค่า lambda เข้าไปนะครับ จากสมการตัวนี้นะครับเราก็แทนค่า120เท่ากับ จาก เราก็แทนค่า lambda เข้าไปนะครับ lambda ก็เป็น120เท่ากับ 1,000 e lambda ก็ 0.16 t แล้วก็หา t ออกมา ครับวิธีการหา t ก็ทำแก้สมการเหมือนเมื่อกี้นะครับย้ายข้างมาหาร ครับ take log ทั้งสองข้างอันนี้ก็เป็น 0.12 นะครับ take log เข้าไปทั้งสองข้างก็จะกลายเป็น log 0.12 อันนี้ทำเร็วๆเลยนะครับก็ นี้ take log ก็ สุดท้ายเนี่ยมันจะได้ log e ลบ 0.116 t ยกกำลังก็ย้ายมาข้างหน้าก็จะข้างหลังก็จะเหลือ log e log e เป็น 1 นะครับเหมือนกับกรณีเมื่อกี้สุดท้ายมันจะได้ ออกมาว่า 0.12 เท่ากับ ลบ 0.116 t ครับ แล้วก็ย้ายข้างนะครับย้ายข้างมาหาร นะครับ สุดท้ายคิดเลขออกมาเราจะได้ t ที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 18.28 นะครับ นั่นก็คือต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 18.28 วันถึงจะทำให้เจ้า หน่วยเป็นวันนะครับ ถึงจะทำให้เจ้ากัมมันตภาพเนี่ยมันลดลงเหลือ ไม่เกิน 120 นะครับมันลดลงเหลือ 120โอเคฉะนั้นเราก็ลองไปพิจารณาตัวเลือกนะครับว่า ควรจะตอบตัวเลือกไหน 17 วันได้ไหม 17 วันไม่ได้นะครับ 17 วัน มันยังไม่ถึง 18 วันเนี่ยเจ้ากัมมันตภาพมันจะยังเกิน 120 นะครับ19 วัน 19 วันได้ไหม 19 วันได้นะครับ 19 ก็เป็นตัวเลขกำลังเหมาะเพราะโจทย์บอกว่าอย่างน้อยที่สุดกี่วัน นะครับ 19 วันเนี่ยกำลังเหมาะ 21 วันก็ได้ 23 วันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยมันต้องกี่วันก็ 19 วัน น่าจะถือว่ากำลังดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 19 นะครับ โอเค ก็จบนะครับจบเสร็จ สำหรับ part ฟิสิกส์ข้อนี้เนี่ยขอโน้ตนิดข้อนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับ ขอแทรกนิดนึงตรงที่ว่า ตอนที่ทำให้ดูนะครับตอนที่ คนเฉลยเนี่ยตอนที่ผมเฉลยให้ดูเนี่ยมันอาจจะดูง่ายนะครับมันจะดูง่าย แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยถ้าเกิดให้เราพวกเราคิดจริงๆเนี่ยข้อนี้เนี่ยมันจะยาก ครับยากตรงไหนยากตรงคิดเลขตัวเนี้ยครับ ยากมันจะยากตรงที่ เนี่ย ตอนที่เราคิดเลขตัวนี้ออกมาในทางปฏิบัติถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขอะหรือว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดล็อก 0.56 มาให้เนี่ยเราจะคิดยังไงไม่มีตารางล็อกและไม่มีเครื่องคิดเลขเราจะคิดยังไง นะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีตารางล็อกและไม่มีเครื่องคิดเลขเนี่ยเราคิดไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยมันยากนะครับข้อนี้เนี่ย อันนี้วิธีทำตามหลักการนะครับวิธีทำเราก็ทำให้ดูแล้ว แล้วก็ เฉลยแล้วว่าเป็นข้อ2แต่ทีนี้เนี่ย ก็ขอทำให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงในกรณีที่เราไม่มีเครื่องคิดเลขแล้วก็ไม่มีตารางล็อกเราจะจัดการกับข้อนี้ยังไง นะครับเราจะจัดการกับข้อนี้ยังไง คือถ้าเกิดเรา เปิดไป ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ part ฟิสิกส์เลยเนี่ย ที่ตรงกระดาษข้อสอบนะครับกระดาษข้อสอบ ตรง part ฟิสิกส์ด้านหน้าเนี่ยเขาจะกำหนดค่าคงที่มาให้นะครับค่า G ใช้อะไรค่า C ใช้อะไรค่า H ให้มีค่าเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยข้อสอบ ทางข้อสอบคนออกข้อสอบเนี่ยเขาจะกำหนดมาให้รวมทั้งเขาจะกำหนด ล็อกบางตัวมาให้ อย่างข้อสอบชุดนี้เขากำหนดล็อก 2มาให้ว่ามันเท่ากับ 0.639 เขากำหนด ล็อก3มาให้ว่าเท่ากับ 1.099 กำหนดล็อก5มาให้ว่าเท่ากับ 1.609 นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ ทีนี้เนี่ย พอตอนที่เราทำนะครับตอนที่เราทำ คราวนี้สมมติว่า ทำมาอีกรอบนะครับเมื่อกี้สอบตอบเสร็จไปแล้วนะครับได้19นี่จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วไม่ต้องสับสนนะครับว่านี่เราจะมาทำอะไรต่ออันนี้คือทำใหม่ให้ดูอีกรอบ โดย ไม่ใช้เครื่องคิดเลข แต่ใช้แค่ตัวเลขล็อกที่เขากำหนดมาให้ใช้แค่สิ่งที่ข้อสอบกำหนดมาให้นะครับจะทำให้ดูอีกรอบ นั่นก็คือเมื่อกี้120นะครับ100เราเริ่มต้นที่120เท่ากับ 1,000 e ลบ lambda t ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็จัดการย้ายข้างมันจะได้เป็นล็อก ล็อก12ส่วน ล็อก หารย้ายมาหารเป็น12ส่วน100ถูกไหมครับ เท่ากับ ลบ lambda t t เนี่ยก็คือ t หา lambda ยังหาไม่ได้นะครับ lambda ยังหาไม่ได้ ก็ตั้งตัวนี้ไว้ก่อนนะครับตั้งตัวนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปหา lambda นะครับ ไปหา lambda เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกชุดตัวเลข นะครับขอเลือกชุดตัวเลขชุดนี้นะครับ ขั้นตอนหา lambda นะครับเลือกชุดตัวเลขชุดนี้โดยขอปรับ795เนี่ยปรับให้เป็นเลขกลมๆที่800นะครับ ปรับเป็นตัวเลขกลมๆที่800ค่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดไปปรับตัวเลขตัวอื่นเนี่ยปรับให้มันเป็นเลขกลมๆเนี่ยมันอาจจะค่ามันอาจจะ error เยอะในกรณีเนี่ย error ไม่เยอะมากนะครับก็เลยขอปรับ795ให้เป็น800นะครับ พอขั้นตอนหา lambda ปั๊บเราก็ต้องแทน ลงไปในสมการนี้นะครับก็จะได้เป็น800เท่ากับ 1,000 นะครับ e เท่ากับลบ lambda t ก็เป็น2นะครับในกรณี t ก็เป็น2พอขั้นคิดเลขนะครับเราก็ย้าย 1,000 มาหาร800 e ลบ2 lambda ตัวนี้ก็ตัดนะครับ สุดท้ายมันจะได้ log take log เข้าไปก็ log 8ส่วน10เท่ากับ ลบ2 lambda take log เนี่ยอันนี้ก็ วิธีการแก้สมการเหมือนที่ทำให้ดูตอนต้นนะครับไม่ย้อนกลับไปใหม่แล้วนะ ทีนี้เราจะจัดการกับตัวนี้ยังไงก็ปรับล็อกตัวนี้นะครับปรับล็อกตัวนี้ ก็จะกลายเป็นล็อกตัวนี้ก็ปรับ ล็อกมันหารกันตัวที่อยู่ในล็อกมันหารกันก็ ปรับใช้สมบัติของล็อกมันก็จะเท่ากับล็อกเนี่ยมันลบกัน โอเคไหมนี่จากสมบัติของล็อกนะปรับให้เป็นตัวนี้ได้ ล็อก8เนี่ยมันก็คือล็อก2กำลัง3ล็อก10เนี่ยมันคือล็อก2คูณ5 2กำลัง3 3เอามาไว้ข้างหน้าได้เป็น3ล็อก2ล็อก2คูณ5เนี่ย คูณกันเนี่ยมันก็ปรับได้จากสมบัติของล็อกนะครับเอาล็อกมาบวกกัน กระจายเข้าไป กระจายลบเข้าไป ทีนี้มันจะกลายเป็นล็อก2ล็อก2ล็อก5ถูกไหมครับ3ล็อก3ล็อก2ลบล็อก2ก็เหลือ2ล็อก2ลบล็อก5เท่ากับลบ2แลมดา ทีนี้ก็เข้าแก๊ปแล้วเพราะว่า log 2กับ log 5เนี่ยข้อสอบกำหนดมาให้เราก็แทนค่าเลย2 log 2 0.639 ลบ log 5ก็คือ 1.609 นะครับ อันนี้ log 2นี่ log 5นะตามที่ข้อสอบกำหนดไอ้ชุดนี้เนี่ยเลขชุดนี้ข้อสอบกำหนดนะครับ ข้อสอบให้มา เราก็ใช้สิ่งที่ข้อสอบให้มาเนี่ยมาคำนวณได้ นะครับเป็น2 lambda นะครับลบกันแล้วก็ย้าย2มาหารนะครับย้าย2มาหารลบกัน สุดท้ายเนี่ยตัวเลขเนี่ยเราคิดได้แล้วนะครับจับมันลบกันแล้วก็ย้าย2มาหารสุดท้ายมันจะได้ lambda อยู่ที่ค่า อยู่ราวๆ 0.12 นะครับ 0.112 นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อได้ lambda แล้วเนี่ยเราก็เอา lambda ไปใช้ กับสมการ เนี้ยนะครับใช้กับสมการนี้เหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ก็จาก120 1,000นะครับก็แทน lambda 0.112 นะครับ t นะครับแล้วก็หา t ออกมานะครับก็ สุดท้ายก็ย้ายข้างเป็น12นี้ตัดไปตัวหนึ่งก็จะได้ log take log ทั้งสองข้างนะครับอันนี้ log take log ทั้งสองข้าง e ก็จะหายไปก็จะได้เป็นลบ อันนี้เราก็มาจัดการกับตัวนี้อีกจัดการกับตัวนี้ทำไง ก็จะกลายเป็น log 12 ใช้สมบัติของ log นะครับลบ log 100ครับ ต้องแม่นคุณสมบัติต้องแม่นสมบัติของ log นิดนึงนะครับวิชาคณิตศาสตร์ถ้าเกิดใครไม่แม่นเนี่ยนี่ก็ช่วยไม่ได้ละ นะ เจ้าตัวนี้มาจากไหนนะครับ ตัวด้านในหารกันเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนให้เป็น log ลบกันได้นะครับอันนี้ไม่วิชาคณิตศาสตร์นะครับไม่ขอทบทวนให้แล้วไม่งั้นมันจะยาวมาก นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น log 12 log 12เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น log 12มันก็คือ log 4คูณ log 3ลบ log 100เนี่ยมันก็คือ log 10กำลัง2นะครับเท่ากับลบ 0.12 t นะครับล็อกคูณกันนะครับล็อกคูณกันก็เอามาบวกกัน กำลังก็ยกมาข้างหน้า นะครับ c เนี่ยมันก็คือ2กำลัง2ครับ ลบไอ้ล็อก2 10เนี่ยมันก็คือ2คูณ5นะครับ เท่ากับ 0.112 t ถูกไหมครับ2ก็เอามาไว้ข้างหน้าเป็น2ล็อก2บวก ล็อก3นะครับ ล็อกลบ2ตอนนี้2คูณ5มันก็ จะกลายเป็นล็อก2บวกล็อก5นะครับเท่ากับ 0.112 t นะครับ ก็ปรับอีกครั้งหนึ่งก็2ล็อก2บวกล็อก3กระจายลบเข้าไปกระจายลบ2เข้าไปลบ2ล็อก2ลบ2ล็อก5เท่ากับ 0.112 t นะครับ โอเคทีนี้ล็อก2เรารู้ล็อก2เรารู้ล็อก3ข้อสอบก็กำหนด นะครับล็อก2โจทย์ก็กำหนดข้อสอบล็อก5ล็อก5ก็มีละ ครับเราก็แทนค่าไปได้เลยนะครับ2ล็อก2ลบด้วย2ล็อก2นะครับ2ล็อก2ลบ2ล็อก2เนี่ยก็มันลบกันก็หายกันไป ก็จะเหลือแค่ล็อก3ลบด้วย2ล็อก5เท่ากับ0ลบ 0.112 t ครับล็อก3ก็ตามที่โจทย์กำหนดเลยครับ 1.099 ลบ2คูณล็อก5ล็อก5ก็จะได้ 1.609 ตามที่ข้อสอบกำหนดนะครับ สุดขาซ้ายย้ายข้าง 0.12 ลบกันก่อนนะครับแล้วก็ย้ายข้าง 0.112 เนี่ยไปหารมันจะได้ t มีค่าตัวเลขอยู่ที่ ค่าประมาณ 18.9 วันนะครับซึ่งก็ ไม่ต่างกับตัวเลข อันนี้ตัวเลขที่เราคำนวณ โดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับโดยใช้เครื่องเลขช่วยเนี่ยผมใช้เครื่องเลขช่วยคำนวณตัวนี้ออกมาได้นะครับอันนี้คือตัวเลขที่เราได้จากการคำนวณด้วยมือล้วนๆล้วนๆนะครับคำนวณด้วยมือล้วนๆโดยใช้สิ่งที่ข้อสอบกำหนดมาให้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนะครับคำตอบก็จะสอดคล้องกันนะครับ อันนี้คือ2วิธีที่ทำให้ดูนะครับแผ่นนี้คือทำวิธี ตามหลักการเป๊ะๆนะครับแต่ขออาศัยเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับสำหรับแผ่นนี้แต่ส่วนแผ่นนี้เนี่ยก็ทำตามหลักการเหมือนกันแต่ไม่ใช้เครื่องคิดเลขใช้แค่สิ่งที่ข้อสอบกำหนดมาให้นะครับได้คำตอบเนี่ยมันสอดคล้องกัน นะครับ ข้อนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเกิดเจอข้อนี้ก็ให้ทำเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ทำข้อสอบให้หมดทุกข้อก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำข้อนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยดูท่าว่าจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ